บนเวทีเลยค่ะ
สำหรับศึกษานารีนะเด็กท้องนาเนี่ยข้อที่เด่นๆนะการ arrange แบบไม่ได้ทำแบบ 4x4 เต็มๆเขาก็มี ทำเป็ด2คันเป่าประสานกัน ทรอมโบน2คันเป่าประสานกัน นานๆก็มาเจอกัน 4x4 แล้วก็แยกกันไปเป่า2แนว แบบนี้ก็ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ ส่วนภาค rhythm ยังไม่ เป็นอันหนึ่งใจเดียวกันก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียไม่มีอะไรที่ให้เห็นแบบเป็นแผลไม่ขนาดนั้นแต่ว่าครั้งต่อไปซ้อมให้กันแน่นๆก่อนของเราเป็นแน่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนักศึกษานาดี
ครับ
โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ด่วนพิศวาสมีสิ่งดีอยู่หลายอย่างแล้วก็มีสิ่งที่ขัดใจอยู่หลายอย่าง ปี่มอญเป่ายากอยู่แล้ว เอามาใช้ในวงดนตรีสากลเนี่ย โอกาสที่จะเพี้ยนกับวงดนตรีสากลเนี่ยมันก็เพี้ยนเยอะ มันไม่กลมกลืน นะครับ ส่วนวิธีการ arrange ก็ ตรงนี้ก็ขอชื่นชมว่า กล้าคิด แบบใหม่
อันนี้ชม
ไม่ได้เอาของเดิมเลยครับไม่มีของเดิมสักหน่อยเลยเป็นแนวคิด ยิ่งใหญ่ดี เขาเรียกว่ามีกองทิมปนีมาเพื่อมาเสริมเนี่ย กับแนว arrange แบบนี้ ถือว่าแนวคิดดีก็ขอชื่นชมตรงนี้ด้วยครับการ arrange ที่แบบยิ่งใหญ่ดูฟังแล้วยิ่งใหญ่นะครับอยากให้รอบต่อไปถ้าใครได้เข้ารอบ มันต้องเป๊ะกว่านี้ครับแต่วันนี้ทั้งสองโรงเรียนนะครับ บอกว่า กดไลค์ให้เลยครับ
อ๋อ
ดีคนละแบบ
ดีคนละอย่างกัน
ค่ะ
โรงเรียนศึกษานารีนะ
เด็กท้องนาค่ะพ่อ
เด็กท้องนา พลังเสียงร้องดีนะส่วนดีเอื้อนดี แต่ ประโยคแรกเนี่ย ทั้งสองครั้งประโยคแรก ชีวิตเด็กท้องนาตัวเนี้ย เริ่มปั๊บมาเพี้ยน มันเพี้ยนอยู่หน่อยหนึ่ง นะแต่ไม่ถึงกับเสียหายนะลูกนะไม่ต้องใจเสีย วันนี้หนูทำได้ดีมากเลย
วัด
เขมาภิตารามนะ
ตาราม
ด่วนพิศวาส
ค่ะพ่อ
เนี่ย ความจริงเพลงนี้นะ มันเป็นเพลงเศร้านะ หนูร้องมันไม่เศร้าอ่ะ มันแข็งไป ด้วยเนื้อเสียงของตัวนักร้องเองเพราะนะเพราะอยู่ ร้องส่วนเสริญนะร้องดีหมด
ทุกอย่างดีหมด
ร้องดีหมดแต่มันไม่เศร้าเข้ากับเพลงเท่านั้นเอง นะยังไงก็ มันก็อยู่สามคนนี่แหละ นะ เวียงไม่นี่เลย
แชร์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อโยนเลย
เวียงไปโน่น
ครับมาดูศึกษานารีนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจนะที่กลับมาเยือนเวทีเราอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูเด็กท้องนาครับวิธีการคิดวันนี้เปิดมาครูชอบนะครับกับฉากผ้าขาวม้าอันนั้นเปิดมาถือว่าโอเคมากถือว่านั่นคือศึกษานารีแต่สิ่งหนึ่ง โชว์ไม่มีอะไรผิด เต้นไม่มีอะไรเพี้ยนทำได้ดีแต่มันเหมือนไม่มีอะไรมากระชากไม่มีตรงไหนที่เป็นจุดเด่นที่มากระชากคะแนนไปจากครูให้เยอะๆมันง่ายมันเรียบมันสบายมันดูจนแบบว่าได้แค่ สวยเนาะนึกไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดแปลกกับรุ่นพี่นิดนึงแต่
ทะเลสวยต้องมีคลื่น
ใช่ฮะทะเลสวยต้องมีคลื่นเหมือนพี่โน้ตบอกแต่ว่าถามว่า ประทับใจโดนใจไหมก็ประทับใจโดนใจนะฮะกับการเล่นเวฟกับการเอาหมวก ทำไมเอ๊ะทำไมเขาทำได้เนียบเหลือเกินด้วยฮะคือเป๊ะหมดถามว่าวันนี้เห็นแล้วประทับใจประทับใจนะครับความสามารถของศึกษานารีเนี่ยก็ยังอยู่ในใจเราวันนี้ก็ทำได้ประมาณหนึ่งครับสวยงามครับ
โอ้ค่ะ
วัดเขมาครับด่วนพิศวาสมาดูเรื่องเสื้อผ้า วันนี้ครูเข้าไปที่แดนเซอร์ก่อนเพลงมันเศร้าเหลือเกินแต่ชุดมันฉูดฉาดมากชุดแดนเซอร์นะฮะปากก็ทาซะแจ่มจรัสเลย
ไม่ใช่
เหมือนจะมาเต้นเพลงขอกราบขอบคุณแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่เหมือนเพลงที่ด่วนพิศวาสคราวนี้มาถึงเรื่องราวของ วิธีการเต้นวันนี้รายการเต้นยอม ดูเต้นสวย รายการเต้นยอมมากวันนี้เป๊ะมากเรื่องรายการเต้นคือว่ายอมหนึ่งเรื่อง นะฮะ แล้วก็มาดูช่วงท้ายวิธีการหักมุม ตอนจบเมื่อปีมอนเหมือนอะไรเปิงมางมาช่วงตายเถอะตายเลยตายเถอะผู้ชายไม่ต้องกลับมาพอผู้ชายกลับมาปั๊บ หา ผู้ชายกลับมาไม่ทันดีกว่าพี่เสียใจพี่ไม่น่าพี่อะไรอย่างเงี้ยตายดีกว่าเพราะเปิงมางคุณส่งผมนึกว่าเสร็จแล้วฉากนี้ต้องประทับใจ
ต้องตาย
จะต้องน้ำตาลินแน่ๆวันนี้โจทย์เดียวกันครับได้คะแนนคุณครูนะครับพอๆกับศึกษานารีเลยครับมาวันนี้เทเต็มแต่คะแนนหนูไม่ได้เต็มแน่นอนใครเข้าครูดีใจด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนที่ 5 ที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้แก่ โรงเรียน วัดเขมาภิรตารามครับ จากจังหวัดนนทบุรี ผ่านเข้ารอบไปนะครับ
มาค่ะมาคุยกับศึกษานารีนะคะวันนี้ขวัญใจเราไม่ได้ผ่านเข้ารอบ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะพวกเราก็ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วอะค่ะพวกเราก็จะตั้งใจนำคำติชมของท่านคณะกรรมการนะคะไปปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปค่ะก็ถึงวันนี้จะไม่ได้เข้ารอบแต่ว่าพวกเราก็ไม่ท้อแน่นอนค่ะ
โอ้โห
เยี่ยม
เป็นประสบการณ์นะ
เรียนที่ผ่านเข้ารอบไปนักร้องนำเลย
ก็วันนี้นะคะก็ดีใจค่ะที่ได้ผ่านเข้ารอบไปค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการจารึกศรีเลิศค่ะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่ เสียสละเวลามาช่วย ก็ ขอบคุณแม่มากค่ะวันนี้ก็ได้ทำตามฝันแล้วค่ะ
ดีใจนะคะดีใจที่เห็นลูกๆทั้งวง ทำได้ ต่อไปข้างหน้านั้นหนูต้องเหนื่อยมากกว่านี้เพื่อที่หนูจะทำให้ฝันของหนู แล้วก็ฝันของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามไปถึง champ of the champ แม่จะอยู่คู่กับหนูทุกๆคนค่ะ
พยายามนะลูกนะความพยายามคือความสำเร็จลูกอย่าหยุดพยายาม
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะโรงเรียนที่5ค่ะที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมนะคะได้แก่โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามค่ะจากจังหวัดนนทบุรีค่ะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันซ้อนะคะ 20,000 บาทค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนศึกษานารีค่ะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะสัปดาห์หน้าค่ะโรงเรียนที่6นะคะที่จะผ่านเข้ารอบนะคะได้แก่
ขอนำเสนอเลย
ได้ค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะเป็นโรงเรียนใหม่ทั้งสองโรงเรียนเลยนะคะที่นำเสนอก็คือมาจากโรงเรียนบางบัวทองค่ะจังหวัดนนทบุรีบ้านเขาติดกันเลย
ค่ะอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนใหม่นะคะโรงเรียนนครนายกวิทยาคมค่ะจากจังหวัดนครนายกนะคะเรียกได้ว่านะคะฤดูกาลนี้ค่ะมารอบๆปริมณฑลนี่เอง แต่โรงเรียนไหนนะคะที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปค่ะต้องติดตามชมในสัปดาห์หน้าค่ะกับชิงช้าสวรรค์วันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ